วันนี้มาร่วมงานวิชชี่ครับเป็นไงบ้างเอ่ยครับ
วันนี้มาร่วมงานวิชชี่นะคะ ก็ต้องบอกก่อนอื่นบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะนี่เป็นงานแรกของวิชชี่ที่เป็นอีเวนต์ใหญ่ในประเทศไทย
อืม
ซึ่งก็จัดยิ่งใหญ่มากให้สมกับความเป็นวิชชี่ค่ะ เพื่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะ Vichy Specialist 16 Serum ค่ะ
ตอบโจทย์สำหรับผิวพรรณอะไรยังไงบ้างครับ
ตอบโจทย์สำหรับผิวของผู้หญิงทุกคนเลยจริงๆก็มีคนถามว่าใครสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้บ้าง
อืม อืม
อยากจะบอกว่าทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเราป้องกันดีกว่าจะต้องมาแก้เนาะ เพราะว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยเขาช่วยเรื่องการ boost and bond collagen ที่อยู่ภายในชั้นผิวของเราทำให้ริ้วรอยเนี่ยลดเลือนลงภายใน 2 สัปดาห์ ซึ่ง ได้คิดว่าทุกคนก็ควรจะต้องใช้ แล้วมันซึมไวด้วยค่ะ เหมาะกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ อากาศบ้านเราใช่
เรา อย่างตัวแมนด้ามีปัญหาอะไรที่ต้องแบบดูแลเป็นพิเศษไหม
มีเยอะแยะเลยค่ะ น่าจะเหมือนกับทุกคนแหละ เพราะว่ามันก็เป็นช่วงๆเนาะ บางช่วงก็เครียด นอนน้อย หิว ผิวก็เริ่มเหี่ยวแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ฟูน้ำ ใช่ค่ะ แล้วก็มันได้คิดว่าทุกคนเนี่ยก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าช่วงนี้เราใช้ชีวิตยังไง เรานอนน้อยหรือเปล่า ความเครียด เรากินอาหารเป็นยังไงใช่ไหมคะ แต่ว่าการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่มันเหมาะกับผิวหน้าของเราเนี่ย ได้คิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญด้วยค่ะ
วันนี้ก็คือตอบโจทย์เนาะยังไงให้ฝากหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ตอบโจทย์นะคะ ฝากวิชชี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ Vichy Specialist 16 Serum ค่ะ เป็นเซรั่มที่ เหมาะกับผิวของคนไทยละกัน เหมาะกับสภาพอากาศด้วย เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ
อแมนด้าล่าสุดกีฬาสีเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับกีฬาสี
เออ
หายแล้วเนี่ยเห็นปะเห็นรอยช้ำปะ
อ๋อเหรอ
จ้าโบ
เห็นรอยช้ำปะ
เออ
ชักกะเยอะไหมล่ะ <laughs> ใช่ก็
เออ
สนุกสนานนะคะ เอาจริงตอนแรกก็แอบว่าอุ๊ยมันจะสนุกไหมนะ เพราะว่า ก็มีแต่พวกสาวๆเนาะ เราก็เอ๊ะ แล้ว กีฬาก็เยอะมากเลย แต่พอเล่นเล่นจริงมันก็ ทุกคนก็ดูจริงจังกันอะ แต่ว่ามันสนุกค่ะ
เหนื่อยไหมวันนั้น
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก เหนื่อยตั้งแต่ แชร์บอลค่ะ แล้วก็บอกกับทุกคนว่าเนี่ยด้าเคยเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนมาก่อน แต่พอถึงฟุตบอลแล้วอะรู้สึกว่ามันไม่มีสติละ พอเดินลงไปแล้วแบบตาลอยอะหลิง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 เตะบอลมานี่เฮ้อบอลไปนู่นแล้วก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนตัวค่ะไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
กีฬาไหนที่เราแบบรู้สึกว่าชอบมากที่สุดเลย
อะไรนะคะ
กีฬาไหนที่เรารู้สึกว่าชอบที่สุด
กีฬาไหนชอบที่สุดน่าจะเป็นนะ ชักเกยอร์
อ่า
<laughs> กับแชร์บอลค่ะ แชร์บอลสนุก
แต่
ทีนี้มันก็มีดราม่านั่นแหละ
ก็มีดราม่านะ
ก็มีดราม่า
วันนั้นเหตุการณ์มันยังไงคะที่เราเห็นภาพที่เราเห็นนะตอนนั้น
คือเราไม่ได้เห็นด้วยซ้ำค่ะว่าหล่นใช่ว่าเก๋ไก่ล้มมันเกิดอะไรขึ้นคือสายตาเราอะอยู่กับลูกบอลเลยแล้วก็วู้ลงเข้าตะกร้าแล้วก็อ้อหันมาอีกทีก็คือเพื่อนลุมเก๋ไก่กันหมดแล้วเราก็เอ้ยเกิดอะไรขึ้นแต่ก็เอาจริงๆก็เข้าใจได้ค่ะเพราะว่าเก๋ไก่เขาแบบ
มันเกิดอะไรขึ้น
ตัวเล็กมากอะใช่เอาจริงนะถ้าด้าเดินชนเก๋อะเก๋ก็มีแบบ
นิว
ปิวได้ใช่ก็เอ็นดูเขาคือแต่ก็เข้าใจว่าในการเล่นกีฬามันก็แบบ
ก็มี feel อ่ะ
มันก็มีเจ็บกันบ้างได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเอาจริงๆนะน้ำฟ้าเขารู้สึกผิดมากเขาแทบจะลงไปกราบอยู่แล้วอะคือแล้วเขารู้สึกผิดจริงๆเพราะเราอยู่สีเดียวกับน้ำฟ้าจำได้เลยตอนที่เขาเหมือนแบบเดินมานั่งข้างๆหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นอะเหมือนหน้าเหมือนเขาเหมือนจะร้องไห้แล้วอะค่ะซึ่งเราก็ มันไม่ได้มีการตั้งใจมันไม่มีใครอยากทำให้ใครเจ็บหรือใครล้มหรอกแต่มันคือกีฬามันเกิด เจ็บกันได้ค่ะ
พอเห็นภาพที่เขาถ่ายมาแล้วมันเป็นช็อต
เออมัน
ตกใจไหมว่ามันก็ดูแรงเหมือนกันนะ
มันก็ดูแรงใช่แต่เอาจริงๆอย่างที่บอกไปตอนแรกก็นึกว่าเล่นกันขำๆเล่นไปเล่นมาทุกคนจริงจังหมดเลย
เออ
ทุกคนใช่ไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครตั้งใจหรอกค่ะ
ทุกคน
วินาทีที่เราเห็นน้ำฟ้าเขาดูเครียดมากไหมคะ
อะไรนะเครียด
เขาเครียดมากไหม
เครียดเครียดคือเขา ไม่ได้เขาไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นหรอกคือเจตนามันไม่ใช่ต้องการที่จะทำร้ายใครเลยมันคือเกมมันคือกีฬาแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเกิดการเจ็บตัวกันได้นี่ยังเขียวมาเลยยังไม่ได้ล้มเลยนะคะนี่ยังเขียวเลย
ไม่ได้ตั้งใจ
แต่เขาก็ได้มีการขอโทษขอโพย
ขอโทษขอโพยน้องน้ำฟ้าแทบจะลงไปกราบเก๋ไก่อยู่แล้วค่ะคือเขารู้สึกขอเสียใจจริงๆอ่ะ เนาะอย่าไปด่ากันเลยมัน เป็นเรื่องกีฬามีแพ้มีชนะมีเจ็บกันบ้างไม่เป็นไรค่ะ
ทีนี้คือในเรื่องของสภาพจิตใจได้มีโอกาสได้คุยกับน้ำฟ้าหลังจากนั้นไหมหรือว่า
ยังไม่ได้มีโอกาสเลยค่ะแต่ก็บอกตั้งแต่วันนั้นนะก็บอกน้องไปว่าเออไม่เป็นไรหรอกมันคือกีฬา เออ
แต่ดราม่าก็หนักเหมือนกันนะคะพี่อแมนด้า
เนาะ
เออ
ดราม่าหนักมาก
เราอย่าไปดราม่าค่ะเนี่ยเราดูกีฬากันหรือเปล่า
เออเคยดู
เป็นเรื่องปกติ ในการแข่งกีฬามันเรื่องปกติมากเลยค่ะขนาดคนที่เป็นมืออาชีพเขายังขาหงขาหักเขายังแขนหักกันได้เลยเนาะอย่าไปดราม่ากันเลย เขาไม่ได้ตั้งใจ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ